โหเยอะเลยค่ะ ก็คือเป็นคนที่ผิวแห้งมากนะคะ ทั้งผิวหน้าผิวกายเนี่ย แล้วก็กร้านมามาตลอดค่ะ มีปัญหาตั้งแต่อายุ สิบห้า เลยจนต้องไปพบแพทย์ผิวหนังนะคะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมกลางแดดนะคะ แล้วก็อยู่ในกลางแจ้งตลอดเวลาจนทำให้ตัวเองรู้สึกผิวอะหมองคล้ำมากๆนะคะ ก็เลยเหมือนกับพยายามจะหาอาหารเสริมผิวค่ะ พอเริ่มทานเนี่ยก็รู้สึกว่า happy มากๆ เพราะว่าชอบที่เขามีเปลือกสนนะคะ สารสกัดจากเปลือกสน แล้วก็ผลทับทิมนะคะ ทีนี้พอทานแล้วเนี่ยก็ทำให้ผิวเราอะค่ะ จากที่เคยหมองคล้ำเนี่ยดีขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็พออายุเยอะขึ้นฝ้ากระนะคะ ก็เริ่มมาเนี่ยก็ทำให้เหมือนกับแบบมันค่อยๆจางลงจางลงจนหลายๆคนเนี่ยก็ถามเราว่าเอ้ยไปทำอะไรมาทำไมแบบผิวเราถึงดีขึ้นใสขึ้นก็ทำให้ระยะหลังมาเนี่ยเรารู้สึกมั่นใจมากๆว่าเอออายุ สี่สิบเอ็ดอะค่ะ เราก็ผิวดีขึ้นได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งตอนนี้นะคะมาเจอ aviance The Clinique ProMed นะคะที่ปกติแล้วเนี่ยก็มีส่วนผสมที่เราชอบอยู่แล้วใช่ไหมคะ เปลือกสนฝรั่งเศสเอยผลทับทิมเอยและยิ่งตอนนี้เนี่ยเขาใส่ส่วนผสมใหม่ค่ะที่มา boost ผิวเราเพิ่มขึ้นก็คือ เอ็น เอ ที ซึ่งเป็นเทรนด์สุขภาพในตอนนี้เนี่ยคือยิ่งชอบมากไปอีกนะคะ พอเราทานไปเนี่ยได้ประมาณสัปดาห์กว่าๆเนี่ยติ๊กจะรู้สึกอย่างหนึ่งเลยคือผิวเนี่ยที่เราก็รู้สึกว่ามันใสอยู่แล้วเนี่ยมันใสได้อีกยังไงเนี่ยคือมันใสมากๆแล้วก็เหมือนกับคือออร่ามากแล้วพอเวลาเราลูบผิวอะค่ะ ผิวเราชุ่มชื้นเนี่ยเหมือนเราทาโลชั่นขึ้นมาเลย แล้วก็ฝ้ากระเนี่ยที่ปกติเนี่ยติ๊กก็จะเหมือนกับมีตามวัยนะคะ เพราะว่าพอ สี่สิบ บวกเนี่ยแป๊บหนึ่งมาละฝ้ากระก็จางลงจางลงนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยพอเราทานไปเนี่ยรู้สึกว่าเออสมองเรามันปลอดโปร่งอะเรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันเหมือนกับชะลอความแก่เนี่ย <laughs> จากภายในของเราเนี่ยได้จริงๆเลยก็เลยมีความรู้สึกว่าเชื่อมั่นในสินค้าตัวโปรเมดเนี่ยมากค่ะ aviance The Clinique ProMed ฟื้นฟูผิวใสติดสปีดชะลอแก่จากภายใน